ສະບາຍດີເນາະ ມື້ນີ້ພົບກັບຊ່ອງ BAO LEUM ສປປ ລາວ ມື້ນີ້ເຮົາກໍຊິມາກິນส้มตำอยู่ในป่าช่วงวันหยุด นี่ก็คือทีมงานเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยเนาะ
ลูกมันสิมาด่างจังได๋แตกเลยมันเห่าบ่อืมเช็ดต่ออืมใส่เบิดเลย
นี่ก็คือส้มตำโอ้ใส่พริกหลายบ่นี่
หลายได้เบิดเด้อพี่
ปาโทสิกินเบิดบ่นี่ก็คือเซฟ
เช็ดแม่ตี้
เซฟส้มตำไผอยากก็มาเด้อ
ไฟต่ำ
นี่แหละเซฟสองคนนี่แหละไผได้ที่ตำกินข้าวอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาพุ่นทุ่งไร่ทุ่งนาพุ่น
พื้นที่เขาจะก็ลง YouTube
บ่เฮามีสิทธิ์มานั่ง
ใส่เบิดหม
ใช่เบิดแหละ
ตำแซ่บๆเด้อ
ปลาแดกนี่ส้มได้กูว่านะ
บูดแล้วบ่
มันสมเนาะ
บ่เป็นปลาแดกตำบักหุ่งจังนี้บ่เป็นตากินนะ
จักซื้อมาก็บ่ได้เบิ่งทำมีปลาแดกบ่เขาว่ามีมังนาวเด้เอาแล้วบ่
สิเบิ่งฮะ
ชิมดิมีจะได้
แซ่บบ่
ฮะ
ปลาแดกแล้ว
ปลาแดกบ่แซ่บ
ไปได้ใส่อีกบ่
บักหุ่งมันหลายเด้
น้ำตาลนี่
พอแล้วนะ
นี่ก็คือการใส่มะคุงว่าติของเฮา
เต็มโคกเลย
เบิดบ่
ลงไปด่างในคลองพัก
เดี๋ยวจังละ
ด่างในคลองติเออ
ล้างเลยแล้วนะเป็นหยังดอกถึงน้ำยากินเลย
ซี่มือเด้อ บักนาวไว้
นี่ก็คือการตำ
บ่ได้อันไหน
เสร็จเรียบร้อยรอทากินอย่างเดียว
โคกตำเดี๋ยวอยู่น้องๆโคก
โคกที่แตกไปแล้ว เซฟเฮาตำแห้งเกินไป
โคกงาม มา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  เรียบร้อยแล้วนี่
กินได้แล้วบ่
ต้มเป็ดเด่นตัวนี้ต้มเป็ดก็มีนี่
ต้มเป็ดก็มี
อ่า
โอ้
ถวยถวยถวย แซ่บปลาแดกเนาะ ห้องห้องปลามากมันคือ
โอ้กูว่าสงสัยพายุเฮ็ดเพียงเรา
เราเลยมางออกเนาะ ใส่ต้มเป็ดคือบุไข่
อืม
โอ้ย
เอาไป
เอาไว้ยังต้มเป็ดต้มไก่นี่
เอาไปมากินของบ่
เดี๋ยวพ่อใหญ่เขานี่ เดี๋ยว
อันเด้อเข่าก็มีหันสองห่อสกี้เข่าค่อย
อืมอืม
เอาเลย
มาเว้ย
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
สัมผัสสัมผัส แซ่บแห้งกินข้าวอยู่ป่า
นี่แหละ ของกับ
อันนี้ข้าวอยู่กี้
โอ้ มันจะบิดแบงหัน ในถามมาตัดเป็นอีกจ้ะ
จัก เดี๋ยวจุมาทางดิ
ถ่ายได้ถ่ายคลิปอยู่ก่อนไม่ได้
มันน่าเราจะถึงงาน
คนละงานนะ
เราก็สิฮู้อยู่ว่า เผ็ดเว้ย ผักอยู่เนาะ
เดี๋ยวมันแซ่บไปเลย
อืมไปแล้ว จะจะเบิดทง อืมไปแล้วกล่องมาหุงอ่ะ มันมาเค็มข้น
บ่ได้ไปแกงทำไมเนาะ
ปลาแดกตำหงปลาแดกแบบไหน
มามา
ไปแล้วมัน
เอาผักบุ้งไปนำ มาท่านผู้ชมกินข้าวนำกัน
เลยบัว
โอ้เจ้ากินเป็ด
อืม
แหวกแหวก
เก็บผักมันไม่ลวกมาแล้ว ปีนกิน
เป็นไม้
กินบ่
อ้าวผู้ใหญ่อยู่แกงลง
กินสุ่มกันได้หลายคนคืออยู่ กินมาสิแกงมาแล้ว
ถามถามเดี๋ยวมา
แม่
ตำน้ำมา
ที่แรกกินแกงเนี่ยอะไรก็กินแต่สามคนเดียวไม่ได้ไม่ได้ไม่ยาก กินไม่ได้คนคืออยู่
พอได้กินได้น้ำเกลือต้มซื้อ ไม่ได้รู้
ไม่รู้เลยกับเขาอะไรเจ๊ ไม่ต้องกินแสบเลย
กินเสียบนะครับผู้รังเกียจ
มาถ่ายคลิป ซื้อซุปเปอร์ไม่ได้พาไปยังมากินก็แกงข้างนอก
กินข้าวอยู่ป่า
แต่เผาไผ่ไปเก็บเอาหมา
สิพาพระเจ้า สิพาพระเจ้าอยู่ในยูทูบเอาไว้เบิ่งอย่าลืมเบิ่งเวลากลับบ้าน กินโชว์ในกล้องเบิ่ง เจ้าอยู่กลาง
กล่องมันอยู่ต่างเนี่ยไปกินตอนอยู่ตั้งหลัง
นั่นบาซีพิษเนาะว่าไม่ยังตามไปกินไม่ได้เบิด
กินได้แซ่บได้อยู่แล้ว
นี่
สะอม
สะอม
ถือฝนน่ะมันคม
อันไหนคนไทยมาถามข่อย
อืมเจ็บท้องด้วย
ว่า เขาแจกยังมะ
ไม่ได้กินดิบ
พี่จะกิน
เขาแจกมีดหรือแจกอย่างมีดยาวๆบัดนี้เขาถามคนไทยถามว่าคนลาวเรียกอะไรสะอม บางคนตอบได้ก็ตอบมีแต่คนลาวตอบได้ได้ของ
อยู่ใช่
ที่จะ
จักในเพจ
พักทาน
เขาถามแบบ
ลาวเอิ้นผักขา
คันแหละ
ไทยเอิ้นชะอม
คนไทยมันตอบบ่เป็น บางคนมันบ่ฮู้
เขมรบ่ฮู้
ได้จานของค้าก่อน
อืม
อืมนี่คือกันนะเนี่ย
เป็นบ่บักดวงพระเนตรไปรายการนะฮะ สะอมภาษาอีสานเรียกอะไร มีอิหยังเนาะคือสะอมนะคะ ตลกเลยบางหาก็ได้ไอ้ดวงพระเนตร
โอ้ มีพวกขี้ที่ทันหัดเนาะ
เป็ดมันออก
เป็ดเขาค่อยดีตัวนี้
อือบ่เซา เบิดตอนน่ะบ่เซาว่าไปแล้วกู ใช่เว้ยไม่กินปลากระเดา
นั่นแหละ
พวกเราก็ตำหุงไม่ผ่า
ผมบ่เคยกินกับตำหุ่งจักเทื่อ
เม็ดมันง่ะ
เก็บพากลับไปแล้ว
คือเผาอย่างนี้เสียงอ่ะ
ต้นนอนน้ำเขา ไปหน้ามันดีของเขา แต่เป็นหนาแต่ท้องเบิ่งเนาะเปิดบ่แดงบ่คนเลย เออน้ำก็มีเนาะ
มือกองให้ได้เซา
มันแน่น่ะ อืม
เออของหนาวเขาเสียงเรียนแมนมาเสียงครับ แต่ว่าถ้าผ่าตัดถ้าเลือดออกได้หามกินห้องเสียง
เปลี่ยนเนาะ
เออ
เออผ่าตัดอิหยังคือกัน เพราะว่ามันได้เลือด
อืม
เออเลือดบ่หยุด
ก็คุณบ่ได้เอาคนหนึ่ง
ถ้าว่าบ่เป็นหยังกินเป็นยาหลายอย่าง บ่หลอกมาเด็ด
ต้องคิว
กินเลือดอุดตันขึ้นมาอุดตันมันกินมันได้ หายใจบ่สะดวกเป็นหวัดเป็นหยังลมติดดังไว้นอน
ตกผู้เก่าผู้ดนกับคือกันบ่
มือไม้มา หายใจออก
ฮะ
ฮะ
ภูมิพระจันทร์แพรมันเศร้าคือเก่าบ่
ภูมิปัตตาเดียวไปวัดจังได
ว่าจุแพรมันเศร้าแล้วก็เป็นคือเก่าบ่
อืมเจ้าสิเป็น ต้องเป็น ต้องผ่าตัดจริง มันเหลือใจก็ต้อง
เว้ย
ก่อนที่เขาผ่าตัด ก่อน
โอ้
ผ่าตัดแล้ว แล้วก็เดี๋ยวก็ไม่กิน กินแล้วเดือนมันได้อยู่เนาะเดือนมัน
อ่านข่าวเด้อท่านผู้ชม
แบบว่าเขาเศร้าแล้วนะ
โอ้
เดี๋ยวเช้าแล้วกินได้
เพียงแพง กินตำบักหุ่ง อยู่ให้อยู่นาคือเก่า
นักสนุกเครื่องสูบนักเล่า
จริงๆน้ำก็มีแต่ฝุ่นเนาะ
แต่ปกติมันก็เก็บ
ไม่แล้ว
ตามยอด
มันหยอดเรื่องยังไง
โอ้
ปิดเอาในโกกโลดนี่คือบ่ได้
นี่ผักกระชินพี่น้อง
อืม
เด้คุณ
นี่อยู่ก่อน
กระทินผักเกาะเนาะ
เด้
เออเดี๋ยวหยอดงาม
มาพี่น้องมากินตำหุ่งเข้มปลาแดกเนาะ
ๆจ้าแต่ว่าเข้มบ่ ไม่ใช่ว่าอยู่ซื่อๆอยู่
เข้มหมูนัว
เซ่ตัวเด็กนี่บ่โอ้นี่
เนาะ มันอยากเป็นมือกอบของตะเลิม
ใช่เออขึ้นได้นะไปวะบ่
นี่ BAO LEUM BAO LEUM กับปอกกับแปก
มามามาเขาเลยพี่น้องส้มตำ
อย่าหัวดิ
โอ้เผ็ดแห้งนี่ก็มื้อนี้เฮาก็มากินข้าววันหยุด
สมตำสมตำมันหยุด
ว่าเบิ่ง
ข้ามหน่อยก็มี
อืมมาเลยอยู่ให้ดูนะ
อันนี้ทงเหลา
มีมาก <laughs> มากับเสียเนาะนี่เนาะ
อืม
อันนั้นทงเหล่ากับบัวป้าได้ทงเหล่าป้ายเด้อทงเหล่า
ใส่เรา
ทงเหล่าฮะ
ที่ตันอยู่หัวรถ
โอ้
โอ้เฮลโล
ทงเหล่าฮะคนกินเหล่าแกมก็ตำบักฮงบ่มีกับแกมมื้อนี้นี่ก็รถไถนี่บ้านเฮานี่รถไถ
ขี่มาบ่
โอ้ทงไงทงหน้า <laughs> วิด
สวดสาดสาดมันแต่แสบบ่แม่นเพชร
เผ็ดแห้งตำหุ่งแซ่บแซ่บ
โอ้ย เพชรที่หังเบิดเหลือแต่กระถาดพุ่นโอ้
แกนมันโยนถึงแล้วว่าแกน
เสียบเสียบเสียบให้ว่าต่ำวะ
แกนไม่ได้หยอง
บ่แกนหุ่งทิ่มแล้วบ่
ฮะ
แกนมันหามึงโยนทิมบ่
หยัง
พามจะสูงไปต่ำปรับไหม
ปิดเนาะ